ขนาดนั้น คือแบบทำไม
Their run has been so contrasting to that.
ไม่มี super team ทุกทีมทำไมทุกทีมไม่เล่น จังหวะ duel เยอะๆไปเลยเล่น
Them in the past, but
Sentinel เยอะๆไปเลยเล่น Red Rock เลยไปเลยอะไรแบบนี้นะ
slip into those old ways here could be the end of them.
เนี่ยไหมมีมี
And
setup อีกแล้วเนี่ยเนี่ย
straight off the jump, but
รอบนี้ดัน market อ้าวแต่พลาด
S R N wins that first engagement against Serena.
เมื่อกี้ก็เห็นเลยครับ เนี่ยเขามี setup อีกแล้ว
U R is actually pushed up tiles.
ปกติมันจะมีแต่ส่งจังหวะเข้า market แบบนี้ใช่ไหมรอบนี้ส่งออกจาก market ครับ เออเนี่ย
Okay.
ถึงได้บอกไง
Able to get back over
อะไรหลาย ๆ อย่างใน Valo เนี่ยมันไม่ได้เป็น one way นะหลาย ๆ อย่างส่วนใหญ่มันเป็น two way เนี่ย
And here comes the hit over towards this B side. Wingman going to get that
ตามนั้นแหละครับ
straight away. And S R N low
ผมย้ำนะ ผมเอาคนนั้นคนนี้มาพูดคือแบบไม่ได้จะบอกว่าแบบไอ้นี่ไม่เก่งแล้วไอ้นั่นไม่เก่งแล้ว ไม่เก่งอะไรมึง กูยังนั่งอยู่นี่อยู่เลย แต่พวกนั้นคือแบบเลิกแข่งแล้วยังรวยอยู่นะ กูว่าไม่รวย เออ
Follow them in suit. They need this map win.
และอย่างหนึ่งคือถ้าเขาไม่ดังอ่ะผมจะยกมาเป็นกรณีศึกษาทำไมคุณนึกออกใช่ไหมบางคนไปมอง way นั้นเฉยแบบ
Emerges, but not
ไปโถมเขาอย่างนั้นอย่างนี้เก่งกว่าหรือเปล่า คนละเรื่องกันเลย
in fact.
นะ
And she's still hunting.
อู้
Ako's able to win it out there from Market with the classic.
อู้ low ด้วยนะ ปัญหาคือไม่มีเน็ต อืมไม่มีเน็ตแต่ต้องรีบ tap รีบเลย รีบ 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 เออ
Respected by Ako, but Suzu now up on that
ถ้าไม่รีบจะทันไหม
Oh man.
The time is just not enough.
โอ้
It was
บอกแล้วต้องรีบ
There was a moment of hesitation where Suzu didn't get onto the spike.
โอ้
Looked like maybe she wanted to go forward to fight into main.
ยิ้ม แห้งเลยฮะ
This is the problem today for Zeta Division.
Oh, this is another round where you could just
เนี่ยผมถึงไม่ตอบเรื่องยิงไม่ไหวอะไรแล้วนะ
man, when you're
มันอยู่ที่จังหวะแบบนี้เออ
how they've slipped away.
โอ้ย
More than winnable. It just needed to be stuck a moment earlier.
เศร้า อ่ามี setup ต่ออีกป่ะ
It felt like suddenly we were just
จะว่าไป map ที่แล้วนางได้ kill เนาะ
hands right away
อันนี้ไม่ได้แวะไปชกนะ
Forget map one. Well, now it's time to forget map one. It's time to forget round one.
โอ้โหว่าโค map ที่แล้วไม่ได้ยิงนี่หว่า ตอนนี้เอาไปสาม
They're slip, they're slipping through their
ย้ำอีกรอบนะ เดี๋ยวหาว่าโถมอีก
the most
กูจะดักทุกจุดอะ
tiny
เพื่อให้ไม่เกิดดราม่า
It is oh, it is tough to watch, man.
จะ snowball เอาแน่นอนครับ
You look,
มันจะคล้ายๆ map ที่แล้วเอา
I'm getting stressed watching this.
map ที่แล้วนางไม่ยิงเลย ตอนนี้ไปจัดไปสาม kill เนี่ยครับ Valorant
No trips here. Nothing really bought up at all for
มันเป็นอุบัติเหตุในการแข่งได้นะครับ
for Suzu, but
อุบัติเหตุในที่นี้ไม่ได้หมายถึง actually อุบัติเหตุนะ แต่หมายถึงแบบเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคุณนึกใช่ไหม
Four players, of course,
คือ accidentally อะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้แปลตรงตัวว่าแบบอุบัติเหตุว่าแบบ
probably perish to the spike, but
ชนนั่นชนนี่อะไรแบบนั้น อ่า ปืน drop นะ เออ
S R N at least Dizzy doesn't spot anything out.
พยายามให้เพื่อนมาเก็บ
Jelly simply
Vandal
picks up that Guardian and goes back to work.
อืม Guardian หนังแม่นจริง
Here.
โอ้อืม ขาดทุนเยอะเนี่ยซื้อมาทุกคน
All classics, one
ซิโตฟอร์มเป็นไงครับ ไม่ได้ดูเมื่อวานแต่พอสู้ได้ Sunset พอไหวนะครับ อ่า ส่วนเพร์ลเนี่ย พอเถอะนะ ครึ่งหลังอะ
Is a walk.
คือจังหวะบุก ยัดนะคือ
Remember, no Cypher util at all, so M I B R allowed to get right on up here.
สู้หน้า งานของ comp default ที่ Shopify เขาทำการบ้านมาไม่ ได้จริงๆ
Bit of a scrappy fight ensues as Zeta
คือ comp มันแบบ ครอบคลุมทุกจุดใน
don't want to just buy the spike like many would in this situation.
การเล่น เสียหาย เสียหาย แน่นอนครับนะ
Get a couple of guns away.
โซว่าเคโคชอบตัวไหนมากกว่า
On this same situation in map one, it was the bonus round win for M I B R after winning the first pistol that cascaded them into this massive, overwhelming lead.
กันในแผนที่นี้ ผมชอบโซว่ามากกว่าครับ แล้ว ผมเคยออกตำราไปอยู่ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวทำวิดีโออีกรอบหนึ่ง คือ
This is the opportunity for Zeta to stabilize.
นึกไม่ออกบอกโซว่านะ
Due to that damage, you can see that the quality of M I B R's
เมื่อวานผมทักเรื่องนี้ไปแล้ว แต่เคยดู Forrest Gump ใช่ไหม
bonus round buy,
โซว่าทำอะไรได้หลายอย่างนะ
very poor.
เล่น post plant ก็ได้เล่นออก info ก็ได้
It's exactly, I think, what Zeta were looking to do there with those pistols.
ส่งเพื่อนก็ได้
Makes sense.
ส่ง controller ก็ได้เล่น
It's a risk, but they got three guns away.
เป็นจังหวะ entry ก็ได้ ตัวเลือกก็ได้ อะไรแบบนี้
S R N has moved up here, and the flash still there on Suzu.
นะ อื ม
Nicely set up by Sayori.
พิลล่าโดนเคลียร์ไว ครับไม่ไหว
Great flash point thrown in. It's Arena.
อ่ะต้องทิ้ง site
This isn't supposed to happen. M I B R coming to this round with a singular rifle.
คือถ้ายืนแบบเนี้ย ผมไม่อยากพูดอย่างนี้เลย
Zeta fully bought up their proper gun round.
เหมือนยืนเหมือนยืนรับจังหวะ entry เขาอะ
And now they've got no site control to speak of.
เขาเข้าจังหวะเดียว ออก setup ไม่เยอะแน่นอนครับ เพราะว่า จังหวะ flash Gekko เคลียร์ setup late
Care goes on in. You are spotted out by S R N, who's up to their third and make it four.
เขาไม่ได้เล่นเป็นจังหวะ
And this is exactly how Ascent got out of control.
ให้โซว่า ออก recon ไง คือถ้าเป็นแบบเนี้ย
Same
คุณยืนรับใน
fashion, S R N is just
site ไม่ไหว เล่นทิ้ง site
running at them,
ออกไปจังหวะ retake น่าจะคุ้มกว่า
fearless, eight and two. In the first two matches that M I B R have played, S R N nearly doubled the opposing duelist in both
ก็ตามนั้นแหละครับ คลาสสิก ปืนมันฟรี
in first engagements.
ตราบใดที่ยังไม่เป็นมีดอ่ะ
Truly fearless on this entry, happy to take
อ่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ common อย่างหนึ่งหรือว่าความรู้ทั่วไปอย่างนี้ที่ผมสอนกับวา
every single engagement.
โลได้นะถึงผมจะเล่นไม่
See someone show up on the minimap?
เก่ง คือ
Okay, bet, I'm running at them.
ไอเกมหาเนี่ย
<laughs> And it's four
ต่อให้ปืนส้นตีนขนาดนั้นนะครับ
in that fashion.
แต่ถ้าอย่างน้อย มันยังเป็นปืนอยู่อะคุณยังมีโอกาสไปฆ่าคน
M I B R bought, well, they didn't buy.
ได้นะเว้ย
They, they bought three sheriffs.
ต้องบอกแบบนี้
They had a Vandal and a Bulldog in that round. Full buy for Zeta, by the way. Disastrous.
เดจาวูไหมผมว่ามันจะหนักนะ เพราะงั้นแล้วอย่าเลยนะ
Zeta now the ones that are about to save, of course. A Stinger for Suzu. Sheriffs for the rest of the team.
วันนี้ รู้สึกแปลกๆไหมรู้สึกแปลกครับ
Very, very close to the trash can.
Have to have this camera trap like set up, and Sayori dodged the fault line and swung.
เนี่ย จังหวะหลายๆอย่าง คือแบบเขาออกเล่นไปแล้วมันไม่ได้บ้าง อะไรบ้าง
Fair attempt from Zeta.
มันจะเป็นปัญหา
Bit of deja vu here, Wyatt.
แบบ ที่ผมพูดดัก บ่อยๆตอนเวลาดูเซต้าเงี้ย
This is a little bit frightening. S R N up to nine kills here.
คืออะ
All right.
คือเขาจะ ulti แหละ
Sure.
A little bit of friendly fire, I suppose, because why not?
เผื่องงนะ
And also, S R N
แหมจะระเบิดน้องทิ้ง งั้น
uh, going to be unfortunate for Zeta that they will certainly be hunting down this last kill and are one away from a showstopper again.
ติปโต้ กับครู คิดว่าใคร ผมคิดว่าสาม map ได้ครับ คิดว่า ครูคงไม่
Certainly expecting to see M I B R
หลุดแบบปีที่แล้ว หรอกปีที่แล้ว
contending for one of these orbs early.
เอส เอ็ม จี ชนะครูได้
It was something that I believe Tom had touched on on the desk, how much value S R N was extracting with a showstopper against G two.
คิดว่าอนาคตเขา จะ buff Skye ไหม แฟด regen เหรอ คงไม่ครับ แต่อะไรก็ได้ยกเว้นทำให้ แฟดกลับมา regen
Honestly, they react really well to this trap play.
ประมาณนั้น
M I B R able to stabilize there and have enough space as well, not affected by that util.
ทำเลี้ยวโบรทำไมถ้า นางจะ ulti แต่ ตอนนี้ได้ไปแล้วมั้ง
It's because they had Sayuri
ใช่ไหม ยังอีกเหรอโอ เค เนี่ยขาดไปติ๊กหนึ่งนะ
playing further back, ready to swing off of that trap play.
คง โมโหวิงแมน
It's, it's a play that is fairly common for the defenders to use, but if you're playing for the orb, you need to be ready to react to it.
มันไม่เชิง overheat ไม่เชิง overheat ครับ แต่จังหวะออกเล่นมันไม่ ได้เฉยคุณนึกออกใช่ ไหม
M I B R Obviously,
เอางี้ถ้านึกถ้านึกภาพไม่ออกจริงๆนะ ดูฟุตบอลใช่ไหมจังหวะกองหน้ามันยิงไม่เข้าอ่ะ เออ แค่นั้นเลย
That take of the orb.
หรือไม่ต้องกองหน้าก็ได้ คือจังหวะแบบได้โอกาสยิง คุณยิงไม่เข้าประตู เนี่ย มันเป็นจังหวะแบบนี้ครับ ตอนนี้เซต้าอ่ะนึกออกใช่ไหมบิวอัพเกมมาแล้ว กูจ่อหน้าประตูเขาแล้ว ข้ามคานเหมือนทีมชาติไทยวันเนี้ยเออ นั่นแหละ
Showstopper in a round like this.
อ่ะเนี่ยได้แล้ว
I kind of like that. Getting hit by the cam, the bait.
เผื่อนึกไม่ออกสักที
Susu's ready to actually peer into mid and take that kill. Here comes Thrash again. S R M with the
แก๊ปสี่ศูนย์นะอืม ulti
Start up on the box by the
ulti ไม่โดน กด สามห้า สองห้า ต้องได้แล้ว เออ ต้องได้แล้ว
The rest of Zeta as they try and surge back in.
ครับ ไอ จี แอล
And this retake plan has gone very
โฟกัสเยอะเกิน เออ ไข่แตกแล้ว
the A side with the showstopper.
นะ
And it's finally happened.
แล้วคนดูในฮอลก็ถือว่าดีนะครับ อย่างที่บอกคือในฮอลเนี้ยเขาชอบมวยรอง เวลามีอะไรแบบนี้ก็ช่วย cheer up อยู่แล้ว
Relief. They're on the board, playing to what they do best, which is setting up for a big team retake. The things that they've tried run, the things that they've worked on in scrims countless times. Credit to Suzu.
ไม่งั้นมันจะหนักเกินนะ ต้องบอกแบบนี้ แต่ผมว่า speed speed เล่นราวนี้คือดูดีกว่า
Working together
สิบเจ็ด win ที่ผ่านมาเลยนะ
the site.
No joke สำหรับผมนะ
A critical ultimate here.
ไอ้ราวเมื่อกี้ speed เล่นคือแบบดูเหนียวสุด
Yeah, I mean, if that's going to be the plan for Zeta, if they want to keep
แล้วเนี่ยมันเป็นจังหวะที่โค้ชเขาบอกมาจริงๆอ่ะคือวันนี้เขาดูใช้ดูเล็กคุ้มๆยังไงก็ไม่รู้
They're going to move up here and actually play a little bit
เมื่อกี้คิวโดดแต่เพื่อนเลย
Of course, like the last round. So it might be I can't check.
MIBR เสียหายอยู่นะครับเพราะเมื่อกี้จ่ายจังหวะสอง ulti แล้ว
Requires a crosshair adjustment from Melissa, but she's able to make that connect.
ไม่ได้ มันมี Thrash มันมี Showstopper
It just came out too late.
buy ใครดีกว่ากันครับถ้า map สามอืม
Reactively nor just
ผมกลัวฝั่งรับ MIBR และที่สำคัญเลยคือ MIBR รับครึ่งหลังครับ
Serena wants to make up for
มีโอกาสจะโขกไม่เข้า
Being in the four v five by taking some
ได้โซน map control ครับ
Listen to the footsteps. So much info right now for her.
แต่ยังมี trap อยู่
Does she realize it? I think she does here that there might be a split.
เอ้า อืมเผลอตัวเผลอใจแป๊บหนึ่ง
On the rotate. You should know about three
ต้องเคลียร์เยอะครับ
B side of the map.
ปุ๊บ map control ไม่ค่อยดีสำหรับ MIBR
They need to deal with Moko opportunity, and now it's Serena finds
น่าละ ต้องเคลียร์เยอะ
Neural theft.
คือได้ kill นี้คือบีบ react ต้องกลับมาเคลียร์โซนนี้หนักเลยครับ
Control they managed to take. Jelly's going to try and find a way
ผมนึกบอกไงว่า kill หนึ่งใน map เนี่ยมันมีผลประมาณหนึ่งเลยนะ และเวลา
there, so to speak.
ใช้วิธีมาเล่น commit จังหวะเคลียร์ mid อ่ะเจลลี่ยังอยู่
Now we're even.
เจลลี่กับ ไอ จี แอล ยังอยู่ทัดระวังนะ เขาอาจจะให้บลีดวางแหละอ่ะ spike อยู่กับบลีด เพราะ Wingman ไม่มี
Ready to go.
อ่านี่ครับ แต่เดี๋ยวต้องดูจังหวะชิงเล่น
To cross.
สวยนั่นแหละ
You are
อ่านดี
down.
คือรู้แล้วดัก bomb ใกล้
And I love to see In the mid round from Serena. Confident, getting all that space down mid, gathered all of that information.
จังหวะมั่นใจ เล่นแบบนี้ต้องมานะครับ
Confidence of Moko, who then
ผมว่า
reactively makes their own aggressive play off of the back of it.
ถ้า map เนี้ยคือจังหวะกล้าเดินอะไรพวกนี้มัน หาทำได้เยอะกว่า
And with that kill, Serena was able to find one of the players being dragged out of B main, pops that neural theft.
เอเซน ตรงเอเซนจะทำอะไรมันดูกลัวๆไปหมดโดยเฉพาะถ้า
Now we're getting active.
เล่น
Now we're making things happen on our own accord.
ออกไอเดียจากฝั่งบุก
That sort of always sort of
กลัวเขาดันมาเช็ค บ้างกลัวจังหวะเจอสองคนบ้างอะไร
trying to adapt or react to what M I B R are throwing up early in these rounds.
แบบนี้โดยเฉพาะวินแจ๊บแบบนั้น
What's the next variation going to be now for Zeta Division? Straight away. It is going to be a Rolling Thunder that will allow S R N to get into market here.
ส่ง market ทีเดียว อ่าแต่เขามี ulti แก้นะครับ เดี๋ยวดูว่าเจอปะอุ้ย
Hunter's Fury from U R here, expecting a flood
อื
through that market site.
ม
She's correct. Wingman already going to get this plant down. Jelly looks towards the back of the site, will just get that dizzy refreshed,
แต่ ulti ชาร์จ เบรกไม่ไหวพออ่ะยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะ ครับ
as well as Wingman.
น่าจะเข้าได้อยู่ เข้า retake ได้อยู่
M I B R now spread.
Rolling Thunder of their own for Zeta Division to get back into this site right now.
ไฟมิ ดุ จังเพราะว่า
Melissa's going to pinch here from mid, though. This could be an issue for Zeta Division if it even comes to it.
ฝั่งนี้เขา มีโซว่าไง
There it is, Melissa for two. Zeta had zero oversight of that part of the map.
ยังดีที่ เอ็ม ไอ บีอาร์ เขาตีโจทย์ไวครับ คือเล่นทิ้ง
Now you're calling on Moko to go for a legitimate
site แบบ นี้ เท่ากับ ว่า
one versus five.
ฝั่งรับเขาไม่มี map control ไม่มีจังหวะวางตัวแบบ
Certainly a tough ask.
mark map control ไว้
It was crisp on that first headshot, but
เพราะงั้นแล้วเขาดันสู้ จะได้จังหวะแบบเมื่อกี้
just unwinnable. Walks into the triple face for M I B R, who came into the round with a plan and enacted it to perfection.
ถือว่าคิดไวอะ
Just that Rolling Thunder off the rip
ไม่รู้ ว่า เขา call หรือเปล่า
with S R N flying through market.
ก็ตามนั้นอะ คือเนี่ย
Oh, man. And then delaying into that re-wrap
บางคน คิดเป็นจังหวะ อ่า
that came from Melissa late in mid.
retake ไวใช่ไหมเนี่ยครับ
She throws a paranoia first as well, so it's doubly devastating.
ตัดจังหวะ retake ไวเลย กูแบบดันสู้จังหวะหนึ่งก่อน จบ
So those Zeta Division players caught up there in market. Good opener. I mean, I like that. Rolling Thunder used purely just to take space there for S R N.
งั้น ได้พอ เด็กรอบ ดึงมาได้ สอง win นะครับ
If there was a, also, if
ทีนี้คุณรู้แล้วยังจังหวะอันไหนผมถึงทักว่าแบบเวลานะ ช้านะ ต้องไวนะ เนี่ยเห็นไหม มันต้องมี เพราะถ้าช้าเกินคือเขาก็ได้ทำนั่นทำนี่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็ ประกอบเต็นท์
series, though, that one was a lot closer.
ตอกหมุดไปดิ
They're gonna need to really dig deep here.
ตันตรง มา แฟดดี
It's too early. U R is not ready for that. The flashpoint came in and Suzu at least trying to refrag that. But S R N is just doing whatever they want.
พยายามดัน eco สู้อื
I see. There was a T P deep there by Melissa over towards the spawn site.
ม respect
No one to see.
ปัญหา คือไม่ได้นะ เนี่ยแล้ว
Uh, Zeta Division
ได้หรือไม่ได้นะ ชิงร้อย ชิงล้านเลย
with the weaponry, yes. But just getting isolated from one another.
ยังไม่ทันขึ้นท่อนเพลงเลยมึงเอ้ยแต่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 
Absolutely ruined.
แต่แต่
S R N really is just
แต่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 
running around like this is a
เติมเติมเติม หาย
deathmatch lobby at the moment. No fear. There's just no support right now being set up for <laughs> thought set up for the ace.
ย้ำอี กรอบนะ ผมไม่ได้ แย่งเอ ผมไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้
Jelly steals one away.
โจมตีเรื่องไอเดียเลยนะ แต่มองเป็น ว่า
Six attack side rounds already here for M I B R.
จังหวะทำได้หรือไม่
It's still a
ได้
good chunk of the half to play.
เออ นั่นคือจุดที่ผม มอง
Not to mention the fact they've got Showstopper and Thrash Already developed here. Look at that.
ถ้าผมโจมตีไอเดียเมื่อกี้จะบอกว่า eco ดันมาทำไมโน่นนี่นั่น แก๊ปวินมันประมาณเลยครับ
S R N is too fast. They're too far ahead of it.
That's really all it comes down to. S R N
จะวิเคราะห์เดือดทั้งทีเนี่ย ดูให้มันครบองค์ประชุมหน่อยเถอะพ่อนะ บางทีเนี่ยแบบ
And now has their
เซตไปแบบนั้นแล้วแพ้ชกมาแล้วทำแบบนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมวะ
Paranoia through market.
ก็กูไม่รู้ตั้งแต่ก่อนเปิด barrier เนี่ยว่ากูเซตไปแบบนี้แล้วมันจะแพ้ ถ้ากูรู้กูไม่เซตหรอก นึกออกไหม
Actually benefits S R N because they are nearsighted, so they can at least see.
โอ้ย trade ไวกูนึกว่า Shopify
One each. Now no control of the side here for Zeta Division.
ไอ้พวกตั้งท่าง้างกาดมาแบบชกแบบนั้นอย่างเดียวอย่าไปฟังแม่งครับนะ
Swing out of this cyber cage.
ผมไม่อยากพูดแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวนี้มันมีเยอะไง
Paint shells causing some problems.
คือไม่ดูแนวไอเดียเลยว่าแบบทำไมราวนั้นเขาถึงเล่นอย่างนั้นทำไมราวนี้เล่นมาแล้วต้องจิ้ม
And eventually
เพราะมันไม่ work งี้
three K for the
เออ
round. Another day at the
ไอเดียตั้งต้นมามันไม่ work อย่างนี้
Not even I think S R N, if things keep going
แล้วดูผลลัพธ์อย่างเดียวแบบไม่ work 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 ไอเดียแย่และชกอย่างเดียวนะ
Biggest individual performance of any player on one map in G C.
ไอ comp Sova เงี้ยอาจจะไม่ได้เกิดใน Sunset ก็ได้ใครจะไปรู้
Is in the flow state.
เอไดเอ็นโหดเกินเขาใช้ duelist คุ้มอะ
They are, yeah, brimming with confidence, always out first.
ผมถึงพูดมาหลายเกมแล้วไงว่ามี Forest Sense มี e n e r y มี S R N
Being thrown for S R N.
จะไม่ใช้นักแข่งระดับนี้คือแบบบิวเกมจริงดินะ
Here's your fault line, here's your
แต่พอใช้แล้วปุ๊บ duelist แบกอย่างนั้นอย่างนี้
You thrash S R N can come into the side behind this. Okay.
เหนื่อย
Going to be clearing that
Ooh.
tripwire. S R N gets through the cyber cage. So this
เนี่ยพอทิ้ง พอทิ้งแล้วเป็น eco เนี่ยครับ เห็นไหม ตอนแรกผมบอกให้ทิ้งใช่ไหม แล้วคนก็จะบอกว่าเนี่ยพี่เห็นไหมพอทิ้งแล้วปุ๊บ พอทิ้งแล้วปุ๊บเขาก็ได้ site หมด วัน eco หนึ่งกับสองเลยคือ ถ้าไม่ทิ้งเมื่อกี้มึงก็โดนตัดใน site อยู่ดีครับน้องนะ อย่างกูดักหมด ดักทุกทาง อืม เออ ยิงทิ้งเถอะนะ
Why don't you get another showstopper? Just one orb away. Let's go ahead and play
จะได้ ulti อีกแล้ว
This is brutality. <laughs> I can't believe.
อ่ะคุณดูนะว่าใช้คุ้มไม่คุ้มยังไงเนี่ย คุณดูจังหวะเก็บ ulti ของนางเอานะ เนี่ยดูเอา
I don't know how to do that calculation myself, but I'll take a guess.
นึกออกใช่ไหม
At seven, eight
นึกออกใช่ไหม
right now, maybe nine hundred. I don't know.
We're up around there. I think that's accurate.
แล้วมุมเมื่อกี้มุมเช็คครับ เดี๋ยวแบบ
Makes an educated
ช็อตตี้โดนได้ไงมุมเช็คน้องมุมเช็ค
Jelly once again sets it up.
เนี่ยโค้ชได้แต่นั่งขำเออเว้ย เออเว้ย มึงก็ทำกันได้
I mean, uh, this is just another.
Another piece of util used to
ที่ MIBR ต้องขัดเกลาเรื่องอะไรครับ ถึงคิดว่าจะไหวกับ เอส อาร์ นะ คือบางเกมนะ ถ้าสมมติใช้ duelist ไม่คุ้ม หรือไม่ต้องใช้คุ้มหรอก แต่เขาแบบฟอร์มไม่ได้แบบเนี้ย สองคนนี้ฟอร์มไม่ได้แบบเนี้ย สักคนหนึ่งคือแบบ underwhelm ไป underwhelm คือแบบฟอร์มตกลงไปเงี้ย คือแบบไม่ได้ละ คล้ายๆจังหวะเจอ จี ทู เมื่อวานนั่นแหละ
S R N wins another duel, another first engagement.
เห็นไหม
And this is gonna make a lot of space, and I don't think Serena has anywhere that she can
เหมือนเปิด replay อะ ตอนปี สองพันสิบเอ็ด ใครทันบ้างนะ
S R N on the way.
เพลง replay ของ Ajax
It's a wayward connection with the showstopper, still gets the Cypher. Okay, no three K this round for S R N.
มีเพื่อนมีเพื่อนเดินเถอยู่นะ แต่ต้องระวังนะ หลุดไปเยอะเกินเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วระวังนะ เขาก็มีปืนนะ เออ ยังดีหลบตันได้ อ่า ดึงดี
Too many one v one duels.
ดึงดีหลบจังหวะ
Stay undetected so far.
โดรนไปนิดนึง แต่ถ้าใช้เวลา โอเค ชิงจังหวะนี้ครับ เมื่อกี้
Akko tries to flash on in with
ชิงจังหวะออกมาก่อนเขาจะง้างเลคอนออกมา
versus one, but M I B R win another one.
เนี่ยมันก็มีลาแบบนี้อยู่ มีหลุดหลุดอยู่
The time was just dwindling too low, forced Akko's hand, had to run forward.
ผมมองว่าเรื่องของ duelist ก็ส่วนหนึ่งครับ แต่มันมีหลายคนที่ผมมองว่า คือถือว่าแบบเป็นฟันเฟืองสำคัญทีม อ่ะ เจลลี่ก็ใช่ ไอ จี แอล เขาก็ใช่ จังหวะ ไอ จี แอล Breach เขาซายุริก็ยิงใช้ได้อยู่
Jubish gets off the palanquin that round to double her kills.
พองั้นแล้ว พอพวกนี้ตกอะ
Has to step up
คนอื่นยังไงต่อ
Delivers.
หนึ่งกับสองเลยคือ speed เล่น จังหวะรวมกลุ่มเล่นอะไรพวกนี้
Zeta Division trying to make it respectable.
แต่ละคนมันฟันเฟืองทีมดีแค่ไหน
Arsenal is anything
อย่าง Shopify เงี้ย คุณไม่ต้องมองฟลอร์ก็ได้ แต่คุณดูไปดูจังหวะส่งของอเล็กซิส เมื่อวาน assist ขึ้นรัว
here on round twelve.
ๆ จังหวะนอยย่าตำแหน่ง anchor ยิงแบบนี้มันตั้งแต่เกิดแล้ว หรือว่าเมลเงี้ย ก่อนฟอเรสเซนจะขึ้นมา เมลเนี่ยดังสุดใน เอ็น เอ Game Changer นะ ทุกวันนี้สั่งแผนไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้ว ใช้ลูกน้องเอา
They've been so proactive at
คู่ต่อไปใครดีกว่ากัน อืม ถ้าตามประวัติก็ซิปโต้เลยครับ
S R N is right up in your face.
Melissa taking her time. Here come the rest of the team. The fault line set from
โอ้ยโดนตันตรงมา นี่ขนาดโดนตันตรงนะเออ มันต้องโดนแบบนี้บ้างนะ ถ้าไม่โดนเนี่ยจะแปลกมาก โดนตันตรงขนาดนั้นจังหวะเงี้ยเป้าไปคือแบบไม่เห็นตั้งแต่จังหวะแรกขนาดนั้น ถ้าเมื่อกี้ยังเอาคิวไปได้อีกคือแบบเรื่องของมึงเลยนะ พูดแบบนี้แล้วกัน เรื่องของมึงเลย ถ้าเมื่อกี้ยังได้คิวอีก อืม ดึง one way สวย อ่าตำแหน่งต้องเช็คนะตรงนี้นะครับตำแหน่งต้องเช็คเขาเลยออกอ่า molly ดักไป
You are Thanos Fury claims Sayuri now it's down to Melissa in a one Versus three. Suzu completes the kill.
เนี่ยแต่มันเห็นชัดเลย เกมนี้เขาเน้น value แบบใช้ duelist คุ้มนะ ราวท้ายนะ เล่นจังหวะไว เล่นไอเดียเล่นอะไรแบบนี้ duelist ตายปุ๊บ react ไปอีก bomb หนึ่ง แล้ว setup คือแบบไม่มีละ ไม่ได้ map control setup ค่อยๆ ออกทีละ skill ทีละ skill นะคนละราวกันเลย คนละภาพกับราวก่อนๆหน้านั้นเลยเนี่ยถ้าเรื่อง aim อะไรแบบนี้เขาได้เล่นเขาก็ได้ยิงนะเป็น common อเล็กซิสประทับใจเขามากเลยการย้ำว่าจังหวะ rifle นะนะจังหวะ op บางทีคือแบบมันโยน smoke เอง set flash อะไรเองแล้วปาดเงี้ยมันมีอยู่ แต่ขนาด ซี เอส เงี้ยคือมันก็เดินเล่นทู่ๆโทๆงั้นไม่ได้นะ มันก็ต้องมี setup ช่วยเหมือนกัน ไปมองโจทย์แบบห้าคนแม่งแบบมองยิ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 งอย่างเดียว เกมยิงมันต้องยิงอยู่แล้ว แต่ยิงมากยิงน้อย ไปดูดิว่า role แต่ละคนเป็นไงนะมึงก็ด่าแต่เรื่องยิงไปเถอะ ผมถึงเบื่อไง
Round.
อ่ะ มาดูนี่ ดีกว่า
Why not go for a couple more?
ระบายพอแล้วนะ เลอะไปหมดแล้ว
Last chance for Zeta Division, who've been on an incredible lower bracket run.
นะเพราะว่า ระบายสี
No one thought that they would have made it this far.
เออกว่าจะพังกล้องตรงนี้
It's not over just yet. But they have to dig so deep to get back into this game.
ย้ำอีกรอบ
They played a few good rounds, but they have to be better individually.
เนี่ย smoke ไม่ ลง เพราะงั้นแล้วดึงโฟกัสอยู่หนึ่งสองสามสี่
They have to be faster with these shots.
หนึ่งสองสามสี่ค่อยๆ contact มา smoke ลงไหมไม่ ลงใช่ไหมไม่
Thought this would be the team that would eliminate FlyQuest and Falcons from the competition, but there's a concern for Zeta and their fans that it might be their time today.
ลงแปลว่ายัด นะ เอเ นี่ย แต่ถ้า ลงปุ๊บก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอืมชิงจังหวะนี้ครับ
They go, S R N!
smoke ลงปุ๊บกูปาดเลยอ่ะอ่ะ
Two headshots with the Sheriff, and Zeta are brought to a screeching halt now.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
They're going to have to go for contingency.
กลัวแล้วเกินจังหวะ
It's through market over to B that they've got to go.
เลือดเจ็ดอย่างแง้มแง้มเนตเนี่ย
Tripwire up on that B side, don't think Shubish can play off here.
โอ้ ย recon ดีก็จริงนะแต่ปัญหาเลยคือเขา ตัวเยอะกว่า
Zeta might just relegate themselves to this back front half of the site, excuse me.
นะจะได้วางหรือเปล่า ชิงตำแหน่งดีด้วยจังหวะโซ
Trying to play a cheeky position in the smoke, but no one can cover market, and
ว่าแต่ชิงตำแหน่งดีครับ ปัญหาคือเขา
Jelly is just so good with those one taps.
หลุดไปหมดแล้ ว
Hands up to U R and Fury in a one versus five.
timing ดีทุกอย่างครับปัญหาอย่างเดียวของ ยู อาร์ราวนี้คือไม่ได้เล่น
Spike's already being worked on. Jelly works on her, and that is pistol one by M I B R.
ราวนี้ยู อาร์ ทำดีทุกอย่างครับ recon เมื่อกี้ลงปัญหาคือตอนนี้ทีมกูเหลือ สามคน
Into the round, S R N able to find two kills
จังหวะหลุดไปเมื่อกี้กูผ่าน smoke หมดเลย
with the Sheriff
แต่
on for the thirty off.
เขาเดินไปแล้วนะ เนี่ยครับ
Insane.
มันเลยมี บางทีเดี๋ยวว่า
What can you even do in this situation?
ชิงจังหวะแบบนี้ได้แล้วแบบกูไม่ได้ เล่น
Swings out, instant two tap.
ก็ เสีย value ไป
How can you be a player in this form? How can you do it?
I don't, I don't know if you can.
I see you rifling through the notebook right now. Are you trying
ยี่สิบเจ็ด
I have a, I have a stat.
to find the solutions on how to
เนี่ยครับคือ
So,
setup ให้
shut down a Raze with twenty-seven kills in eleven rounds?
so I think Donk has the highest like uh, kill total in a map.
ผู้เล่นระดับนี้ได้เล่นน่ะ คุณมองออกหรือยัง
Uh, we're getting thirty-six kills in a thirteen five.
เดี๋ยวคนมาบอกว่า
That was against Leviathan
พี่นัทเคยบอกว่า Valo ไม่มีแบกแล้วปี
Blaze domestically.
สองพันยี่สิบสี่ มันไม่ได้แบก มึงดูจังหวะมัน
Keep an eye on records here.
มันส่งให้คนนี้เล่นซะก่อน
That's what S R N
นึกออกไหม
You can just see in the play still, S R N is just open facing down mid.
อย่างแมนซีตอนนี้อ่ะไม่ชนะอย่างเงี้ย มึงดูฮาแลนด์ซะ
Exposed to multiple angles, it doesn't matter.
ก่อน ลองเพื่อน setup ให้แม่งไม่ได้ ยีได้เล่นไหม
Ready to take the duels.
ไม่ได้เล่น
Zeta have come into this round with four classics, just Frenzy.
เออ สกอร์แม่งแบบเนี้ย แต่ถามหน่อยคนอื่นแม่งไม่ช่วยส่งมันเลยเหรอสองคนเนี้ยไม่มีเหรอโอเมนอ่ะ
Full buy.
ไม่มีเหรอ ไม่ใช่ดิ
Down at sixty-eight, Serena thirty-one.
Zeta batted up a little bit there on the cross, and
All for one เออ
yeah, you've got to, at some point, disrespect this one way.
คุณอยากใช้ คนนี้คุ้มๆ
Zeta have no choice but to challenge through that.
คุณแบบ กูตันให้นะเพื่อน
Fault line is obviously going to allow them force.
เฮ้ยจังหวะนี้กูแฟดให้ เฮ้ย เนี่ยสอง
Melissa off the line at least, but in back in they come again.
เนี่ยกูยัด skill ตรงนี้เนี่ย
And Zeta are running out of time.
ออกให้ เยอะเลยมึงเล่นไป
They're just giving up the round once more.
เลยมึงออกไปเลยยังไงมึงได้
And Jelly just says, okay,
kill แน่นอนเนี่ย
let's take some fights.
ไม่ได้ไปอารมณ์แบบ เฮ้ย
Ready to throw down.
มึงทิมเลยเว้ย
Blink and you miss it.
ได้สาม kill แน่นอน
Another flawless back-to-back here for M I B R.
แต่ตัวเองยืนเฉยนะ เผลอๆแม่งอยู่ตรง spawn แล้ว
The duo in that crossfire more than happy to take the duels together with the superior weapons, flashes in tandem.
ก็เกา เอ เค เอนะเล่น rank ปกติแหละนะ เล่นแล้วก็แบบแดกราเมงไปนะ
Easy against the classics. This
ซดมาม่าถ้วยไป
is truly it for Zeta.
แล้วก็ภาวนาแบบดูลิสกูต้องยิงเยอะๆ คำถามคือจะยิงเยอะๆได้ยังไงมึงไม่
Everything they've got is going into this round.
set up ให้แม่งเลย
Rifles for everybody. Going up against M I B R with a competent enough to buy.
เหมือนไปอารมณ์แบบ อุ้ยอยากเห็นทุนเอส
A couple Bulldogs, couple Vandals when we get into this.
เอ็ม อีเยอะจังแต่กองทุนไม่มี แผนพัฒนาไม่ออกให้
Everything on the line.
Clean. Yeah, just the
ไม่มีจัดสัมมนาไม่มีประชุมไม่มีใน
retake of uh, A long there from M I B R.
เรื่องของการสนับสนุนเลย แต่อยาก เห็นเหลือเกิน
Nothing Zeta could do about it.
คงทำให้มึงได้อะ
M I B R outnumbered significantly.
เออ แม่งเอ้ยพูดแล้วคันปาก
Here comes Zeta now. It's a tentative approach, but look at the camera set up here. Yep, they're going to be spotted out almost instantly.
And look, you can tell by the mini-map, Zeta, they are just intent on hitting B.
เออ นั่นแหละ
Both trips are placed to cover their flank right now.
เนี่ย คุณมีอัดปาร์ต
Here comes the dark cover, aftershock through.
คุณให้แม่งเล่นเป็นหวานปาร์ต ได้ คุณมีพิม
Suzu trying to crack something open in the site, find that first kill.
มี่ให้พิมมี่แม่งได้เล่นของ แม่ง คุณมีเดฟอย่างเงี้ยจังหวะเซ
Catching it into backside.
ต้า เอ็ก
Market might be the play, but she's going to run against
ดี แอล แอล อ่า ซี แอลซี
Boss S R N,
มึงเซตเลย เพื่อน
who creates a little bit of space with those paint shells.
เดี๋ยวเดฟแม่งเล่นได้เองเนี่ย เห็นไหม
Now also an aftershock over on the side, caught Serena out.
ของ ออกหมด เนี่ย เมื่อกี้เขาจะชิง
You are able to deal with S R N at the very least, but Sayori from backside
เล่นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเห็น ใช่ไหม จังหวะเมื่อกี้ เขาจะปาดเล่นให้ละ
grouped up here
แต่พอไม่ได้ปุ๊บ
with Jelly.
เนี่ย เมื่อกี้
Both fall, in fact. Ako and Moko
value skill มันออกไป หมดแล้วนะแฟดพวกเนี้ยออกไปหมดแล้วนะ
can get it done, but this does leave
แต่แค่เลสออกไม่
with one player to work with, and it's Moko.
ได้ จังหวะเล่นออกเล่นไม่ได้หนึ่งต่อหนึ่ง
Shubish there, brought down. She was low as it was.
โอเมน
Melissa is inside market with a line directly on the spike.
โอ้ย skill ครบ แต่ปืน diff อืม ปืน diff ก็ จริงนะแต่เขาได้ล็อกเป้ารอ
Six nasty!
นะ
Melissa just too fast there on the trigger.
โอ้โห คนดู คนดูเครียดแทน
twelve for M I B R.
ตามนั้นแหละครับนะ
Zeta on death's door.
ฟุตบอลแม่งมีสิบเอ็ด
It has been an incredible run for them.
คน แต่กูโฟกัสแต่กอง หน้ากองหน้าเท่านั้น กอง หน้าเท่านั้น
It's been a pleasure to be able to watch them make it this far, the furthest the Japanese team has gone in a Game Changers Championship.
ไม่มีฟันไลท์ไม่มีโร ดี้เนี่ยแม่งไม่เห็น role แม่งไม่เห็น role อื่นเลย ไม่เห็น role อื่นในฟุตบอลเลยนะ
But this may just be it. M I B R today are just too good.
เนี่ยโจทย์เดียวกันเลย กีฬา ทำสกอร์ทำประตู
They are
โจทย์เดียวกันเลย
furious.
แต่ ถามว่าแม่งเล่นคนเดียวหรือเปล่า
S R N is a class above everyone in the server.
ถ้ามันเป็นกีฬา ระดับ บุคคลน่ะก็ว่าไปอย่าง แม่งทำทุกอย่าง เอง
Yeah, I feel like our audience, like really
อันนี้กีฬาระดับทีม อี สปอร์ตระดับทีม
definitely mirroring the
นึกออกใช่ไหม
emotions of the Zeta Division players right now.
แม่งเล่นคนเดียวเหรอ
I feel like nothing is working.
นึกออกเนาะ
They're going to push up. They're going to go for it either way.
เนี่ย เอส ไอ เอ็น ยิงอีก เปล่าไม่
Fight with honor.
เนี่ยเห็นไหมเอสไอ
Do Zeta Division.
เอ็น อยู่ตรงนี้ เออ
But they lose Suzu so early on. Their duelist, the one they look to in moments like this, is already gone.
เนี่ยเพื่อนตัดให้ สองแล้วเอส ไอ เอ็น เนี่ย กาเล่น ขึ้นไหม แต่เนี่ย
And Melissa finds yet another one. M I B R are relentless, merciless.
ไม่ได้ overheat นะ เนี่ย ไม่ไป ไม่ไป
And here comes Thrax to chase down.
เออ
It's going to get removed. Also a
เล่นตัว ส่งของส่งของแล้วเพื่อนได้
aftershock committed to this fight.
kill ก็ ดีใจแล้วตาม
S R N's already in tiles, and now Serena, the last one standing.
นั้นเลยครับ
Zeta's last hurrah.
อืม เดินเนี่ยเห็นไหม
Don't quite with a whimper at least.
ถ้าเรือทาร่ามาแบบนี้
Serena
โดนจังหวะ Sheriff ล็อกเป้าเนี่ย
stands her ground, brings S R N to heel, but M I B R swing through, and they will fight forward in this lower bracket.
skill เขาไม่ลงไม่ยัดอะไรแบบนี้นะ แหมคนดูนะ